สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวมาต่อกับเครื่อง KSR เลยนะครับ นะทีนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับได้ไปซื้อนะครับ แกนเกียร์มาให้ผมแล้วนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ มูลค่าก็ตีเป็นเลขกลมๆไปก็คือ500 บาท นะอะไหล่คาวาบางอย่างไม่มีของเทียมนะครับ ไม่ต้องไปหา แค่หาของแท้นี่ก็วิ่งรถเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับปัญหารถคันนี้ที่มันเชนเกียร์กลับไม่ได้ก็คือมันเกิดจากตัวแกนเกียร์น่ะพูดง่ายๆคือทั้งชุดเนี่ยนะครับมันแยกอะไหล่ไม่ได้เนี่ยคือเกิดจากแกนเกียร์กับก้ามปูเนี่ยมันสึก นะทีนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบโดยการเข้าเกียร์และเชนเกียร์นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครบทุกเกียร์อย่างง่ายดายเลยนะครับ นั้นฟันธงแล้วนะครับ ชุดแกนเกียร์เสีย นะส่วนท่านใดบอกว่าเสียแล้วก็ไปซ่อมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมก็คือซื้อเปลี่ยนแล้วคือจบ เมื่อใส่แกนเกียร์เข้าไปแล้วนะครับ ตรวจสอบการทำงานของเกียร์แล้วเป็นปกติทีนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอนการประกอบนะครับ เจ้าของสั่งเลยนะครับว่าไม่ต้องรื้อเลยนะครับประกงประเก็นอะไรไม่ต้องเปลี่ยนให้ประกอบกลับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันว่าทำไมเขอะอย่างนี้แล้วยังประกอบกลับนะฮะเพราะนั้นผมขออนุญาตสาธิตวิธีขั้นตอนการประกอบกลับ ตรงคลัตช์ชุดที่2นะครับนะท่านย้อนไปดูคลิปเก่า ผมแนะนำว่าให้เอาคลัตช์ชุดที่2เนี่ยมาติดตั้งแล้วประกอบให้เป็นชุดให้ได้อย่างนี้ก่อน นะโอเคนะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะว่าทำไมอยู่ดีมาเป็นอย่างนี้ได้ ประกอบจากในเครื่องแล้วออกมาเป็นชุดอย่างนี้ นะครับ ส่วนตรงคลัตช์ชุดที่1ที่ผมบอกไปว่ารุ่นเนี้ยมันมีตัว side scissor เกียร์หรือเฟืองเก็บเสียงเฟืองซับเสียง ซึ่งที่เฟืองเนี่ยมันจะไม่มี mark เป็นฟันแหว่งๆเหมือนอย่าง Honda แต่วิธีการง่ายมากผมแนะนำท่านอย่างนี้นะครับ ตอนเนี้ยไอ้เฟืองตัวเล็กเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะไอ้ mark สีชมพูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ส่วนเฟืองตัวเนี้ยตัวใหญ่ที่อยู่กับที่มันอยู่อย่างนี้ เราก็ปากกาเคมีเนี่ยมาแต้มเพื่อดูว่าประกอบไปแล้วเนี่ย mark มันยังทำงานอยู่ไหม ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะพอบิดมาให้มันตรง ถ้าปล่อยมันจะกลับ เพราะนั้นผมก็จะบอกนักเรียนว่าก็เอา mark มาเอาปากกาเคมีมาแต้มทำ mark เองอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำคลัตช์ชุดที่1ก็คือตัวชามตัวถ้วยติม หรือตัว JD คลัตช์ ไปประกอบเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งขั้นตอนนี้จะประกอบยากนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวผมมีเทคนิคนำเสนอให้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เห็นไหมฮะเพลาคลัตช์ตัวนี้มันจะหมุนได้ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์หนึ่งไว้ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์หนึ่งไว้ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตบังนะครับตรงนี้ ก็ นำเฟืองนะครับ ของคลัตช์ชุดที่หนึ่ง นะเอามาประกบชนล่างกับคลัตช์ชุดที่สองอย่างนี้ นะแล้วนำไปใส่ เวลาใส่ก็อย่างที่ผมบอกว่าให้ระวังนะครับชุดวันเวตัวเนี้ยมันจะหลุด นะผมให้คำแนะนำให้คำเตือนไปแล้วนะครับถ้าท่านทำหลุดก็โทษผมไม่ได้นะอ้าวประกอบ เดี๋ยวบางมุมอาจจะท่านอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะการถ่ายทำบางจุดมันก็ อาจจะติดขัดไปบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะฮะผมจะใช้เท้านะครับขยับนะฮะ รถไม่มีขาตั้งอาจจะเกือบหลุดแล้วนะครับรถไม่มีขาตั้งคู่นะครับเวลาปฏิบัติงานก็จะลำบากหน่อยนะครับ พี่ปุ้ยลุกขึ้นมาส่องมาให้เขาดูครับลุกหน่อยครับลุกหน่อยครับ นะตากล้องผมจะเชื่องช้าหน่อยนี่เห็นไหมฮะเข้าสุดแล้วนะครับ mark สีชมพูผมไม่แน่ใจนะเพราะมันมืดแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ mark สีชมพูตรงแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ ชามคลัตช์ชุดที่หนึ่งกับคลัตช์ชุดที่สองเนี่ยก็คือเข้าไปจนสุดแล้ว นะทีนี้ผมก็จะใส่นะครับ ตัว คลัตช์แรงเหวี่ยง โอเคนะครับใส่คลัตช์แรงเหวี่ยงเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับผมก็จะใส่น็อตยึด ก็ตามที่แจ้งไปว่าน็อต2ตัวเนี่ย มันเบอร์เดียวกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับก็จัดการใส่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้บล็อกเบอร์19นะครับ นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นบล็อกลมยิงเลยนะครับนะ รอผมสักครู่หนึ่ง นะครับผมขออนุญาตบล็อกลมยิงเลยนะครับ ทีนี้มาคัดชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวผมทวนคัดชุดที่สอง โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปปิดสายลมแป๊บหนึ่ง น็อตยึดคลัตช์ที่หนึ่งนะครับขันแล้วนะครับ ขันแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาทวนน็อต4ตัวนะครับ นะ
เฮ้ยกะเพรา
นะครับทวนนะครับน็อต ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับชุดสตาร์ทอะไรใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับผมก็จะใส่ตัวนะครับ จะเรียกว่าตัวถ้วยหรือตัวรองลูกปืนกดคลัตช์ก็แล้วแต่นะครับ ที่ในคลิปแรกที่ผมบอกมันออกยากนะครับมันเป็นสนิมนะครับผมก็จะใส่ นะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ตูดไขควงค่อยๆเคาะเข้าไป ขนาดเคาะเข้ายังยากเลยนะครับนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ลูกปืนกดคลัตช์ อันนี้ก็แจ้งเจ้าของแล้วนะครับลูกปืนเป็นสนิมก็บอกจานประกอบไปเลยนะครับประกอบเลยก็ประกอบเลยครับ ขออนุญาตใช้ตูดไขควงค่อยๆเคาะเข้าไป โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะประกอบชุดกลไกนะครับ กลไกกดคลัตช์นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับใส่เข้าไปกับลูกปืน เนี่ยเป็นสนิมหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีรังลูกปืน3เม็ด นะครับก็จะใส่นะครับ ลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยที่ผมบอกไปว่าเขาซื้อมาเนี่ยคือของแท้มันมี mark มันง่ายเลยนะครับก็คือประกอบให้ mark มันตรงกัน เห็นไหมฮะที่ปลายนิ้วก้อยผมเนี่ย mark ที่แกน กับ mark ที่ขาตรงกันตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลาประกอบรถต้องเอียงนะครับถ้ารถตั้งตรงลูกปืนนี่มันจะร่วงนะ พอเราประกอบอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยคันนี้ก็แจ้งแล้วนะครับว่าเขาบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับประเก็น ผมก็จะประกอบฝาครอบคลัตช์ ปลอกสลักนะครับยังอยู่ครบนะครับ2จุดนี่นะฮะตัวนี้กับตัวนี้ประกอบ ซีลอะไรนี่คือไม่มีการเปลี่ยนนะครับผมจะประกอบละ นะครับ ขยับขยับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยสนิทนะครับไม่มีการมาทุบตุบตับอะไรนะครับ พอผมใส่ฝาครอบคลัตช์เข้าไปสนิทเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็จะใส่น็อตพี่ปุ้ยถอยไปหน่อย น็อตที่ฝาครอบนะครับทุกตัวเป็นไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับนะไม่ล้างไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับต้องขออภัยนะครับคือเป็นความประสงค์ของเจ้าของรถเลยเอาอย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับนี่ตัวนี้มีห่วงล็อกตัวนี้อยู่จะอยู่ที่จุดนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวแรกนะ ผมก็จะแต้มจระบีหน่อยนึงอันนี้คงห้ามผมไม่ได้นะครับแต้มจระบีแล้วก็ใส่ นะครับ แต้มจระบีได้ทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าน็อตเป็นไซส์เดียวกัน ท่านใดทำเป็นแล้วท่านก็เลื่อนผ่านไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่สนใจหรือท่านที่ขับรถ KSR อยู่นะครับ บางจุดมันไม่สามารถเอานิ้วเข้าไปหมุนได้นะผมก็จะขอ ใช้ตัวทีเบอร์ 8นะครับปั่นเข้าไปพอประมาณ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกคันหนึ่งนะครับเวฟ125หัวเถิกนะครับเรือนไมล์ดิจิตอลตัวแรก ติดตามนะครับพรุ่งนี้เวฟมีอะไรดีนะครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายทอดเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ นะครับเข้าเรียบร้อยหมดทุกตัวนะครับทีนี้ผมก็จะไล่ขันแน่นละ ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้แน่นแล้วนะครับ สมมุตินะครับเราไล่ขันแน่นหมดทุกตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ผ้าแห้งเช็ดหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ย มันซึมมันหยดมันรั่วยังไงจะได้เห็น ทีนี้ก็จะใส่ตัวขาสตาร์ทก็ตามที่ผมเคยแนะนำไว้ว่า ถ้าเรายอมเสียเวลาสักนิดนึงเอาปากกาเคมีมาแต้มไว้เนี่ยนะครับ mark มันอยู่นะเวลาประกอบมันจะง่าย ผมจะประกอบนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับก็คือตามมาตรฐานเดิมถ้าของเดิมมันถูกต้องนะครับแต่ถ้าของเดิมมันผิดท่านเอาปากกาเคมีแต้มไว้ประกอบกับก็คือมันก็ผิดต้องพิจารณาด้วย หลังจากนั้นก็ใส่น็อตยึดขาสตาร์ท นะครับประแจขันให้แน่นนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องขันให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับไปย้อนดูคลิปถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับแล้วเราก็จัดการเติมน้ำมันเครื่อง นะก็เติมกลับเข้าไปนะครับ1 ลิตร 1,000 ซีซีนะไปดูคลิป นะครับ พอใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทดลองติดเครื่องแล้วก็ลองเข้าเกียร์ดู นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก่อนที่จะไปเวฟ125นะพรุ่งนี้เช้าผมมาถึงโรงเรียนเนี่ยผมมาเก็บงานตรงนี้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันเครื่องเสร็จผมก็จะมาติดเครื่องให้ท่านดูว่ารถคันนี้ จากที่เคยมีปัญหาเนี่ยเข้าเกียร์1 2 3 4ได้ แต่มัน change เกียร์กลับเป็น3 2 1ว่างไม่ได้มัน change เกียร์ยาก พอเปลี่ยนแกนเกียร์แล้วเนี่ย มันหายจริงไหมนี่นะครับนี่คือแกนเกียร์ที่เปลี่ยน นี่นะ ต้องถามพี่ปุ้ยนะแล้วก็ลูกศิษย์ผมที่เอารถมาให้ซ่อมเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าตอนที่ผมใส่แกนเกียร์เข้าไปใหม่เนี่ยคือดันเข้าไปแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยคือเข้าไปแบบนิ่มๆเลย ในขณะที่ของเก่าเนี่ยอันที่มันติดมากับรถเนี่ยมันดึงไม่ออกมันต้องตอกส่งออกมา นั้นส่วนหนึ่งก็คือแกนเกียร์มันคดไก่ส่วนหนึ่งก็ที่ผมแจ้งไปว่าทีแรกที่ผมสันนิษฐานว่าตรงก้ามปูตัวเนี้ยมันสึก นะครับ นะมันก็เลยทำให้เวลาเราเชนเกียร์กลับเนี่ยไอ้เขี้ยวตรงเนี้ย มันไปเกี่ยวหรือไปดึงไอ้ตัวดาวเกียร์หรือกระปุกเกียร์เพื่อเชนเกียร์เปลี่ยนได้ยาก นะพอเราเปลี่ยนใหม่ปั๊บ เข้าเกียร์เป็นปกตินะครับแต่อย่างที่แจ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดเครื่องให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหกนะครับส่วนอะไรที่ซื้อมานะครับ คาวาซากิ นะ มัน400กว่าบาทนะครับปัดเป็นเลขกลมๆไปเลยว่า500บาท เนี่ยแกนเกียร์เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่หรือถ้าเทียบใกล้เคียงกันก็คือพวกคาเซ่ นะเชียร์อะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าไปซื้อตัวนี้บอก800-900นี่ก็คงจะไม่ใช่แล้วนะครับก็คงจะแพงเกินเหตุก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้าใจตรงกันและชัดเจนนะครับ นะ แกนเกียร์คาวาซากิ1ชิ้น เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับในการประกอบชุดคลัตช์คาวาซากิ KSR นะครับก็คงจะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ ส่วนที่ผมแจ้งพรุ่งนี้ผมก็เติมน้ำมันเครื่องมาใส่สเตย์พักเท้าใส่น็อตยึดแม่ปั๊มเบรก ใส่ตัวพักเท้าหลังแต่งอะไรของเขาใส่ ขาคันเกียร์ เสร็จเรียบร้อยก่อนไปเวฟนะฮะก็จะกลับมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ